ณปัจจุบันนี้ผู้ถือหุ้นเป็นผู้ถือหุ้นคนไทย 99% นะครับมีต่างชาติ 1% ครับ ถ้าดูฉากสีเหลืองเนี่ยจะเป็นแสดงในรายละเอียดลงไปอีกว่าคนไทย 95% เนี่ยเป็นบุคคลธรรมดานะครับและมีนิติบุคคล อีก 4% นะครับสีเขียวนะครับ ส่วนอีก 1% ที่เหลือเป็นนิติบุคคลของต่างชาตินะครับ พนักงานของบริษัท ถ้าดูจำนวนวิศวกรนะครับ เราก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนับตั้งแต่ไตรมาสที่2ของปีที่แล้วนะครับณ สิ้นสุดไตรมาส1เรามีวิศวกรอยู่151ท่าน นะครับถ้านับพนักงานทั้งหมดในบริษัท นะครับพนักงานประจำ ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเช่นกันปัจจุบันมีอยู่ 1,748 ท่านนะครับ งบการเงินนะครับ ทรัพย์สินณปัจจุบันณสิ้นสุดไตรมาส1นะครับ เรามีอยู่ 5,621 ล้านบาท มีหนี้สิน 4,191 ล้านบาทส่วนของผู้ถือหุ้น 1,430 ล้านบาทมีจำนวนหุ้น 1,553 ล้านหุ้นครับ Book Value อยู่ที่ประมาณ92 สตางค์นะครับ DE Ratio อยู่ที่ 2.93 ยอดขายในไตรมาส1ที่ผ่านมานะครับ876ล้านบาท ต้นทุนของการขายอยู่ที่826ล้านบาทนะครับ กำไรสุทธิ อยู่ที่ขาดทุนนะครับ19ล้านบาทหรือต่อหุ้นคือ1สตางค์ต่อหุ้นนะครับ กำไรขั้นต้นอยู่ที่50ล้านบาท ในไตรมาสที่1มีกำไรขั้นต้นอยู่ที่ 5.7% ครับ ในชาร์ตถัดไปจะเป็นเทรนด์ของ รายได้และกำไรของบริษัทนะครับ ชาร์ตแรกสีม่วงนะครับมุมซ้ายบน ยอดขายเนี่ยของเรา ไตรมาสที่1อยู่ที่876ล้านบาท เพิ่มขึ้นมาจาก ปีที่แล้วพอสมควรนะครับ ในส่วนของกำไรขั้นต้น จะเห็นได้ว่ากำไรขั้นต้นเนี่ยในไตรมาสที่1ปีนี้ แล้วก็ไตรมาสที่4ปีก่อนหน้านี้ด้วยอยู่ที่ประมาณ 5-6% นะครับ ถ้านักลงทุนมองดูก็จะเห็นว่าในช่วง3เดือนแรกของปีที่แล้ว กำไรขั้นต้นสูงมากโดยเฉพาะในไตรมาสแรกนะครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าใน3ไตรมาสแรกของปีที่แล้วเนี่ย เรามีโครงการอยู่2โครงการนะครับซึ่งเราสามารถ ประหยัดต้นทุนได้แล้วก็ทำกำไรได้สูงนะครับ แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าหลังจากจบไตรมาสที่3แล้ว2โครงการนั้นเราได้สร้างเสร็จสมบูรณ์ 100% ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปัจจุบันทำให้ งานของเราในมือเนี่ย มีกำไรขั้นต้นอยู่ที่ประมาณ 5-6% ซึ่งเป็น กำไรขั้นต้นตามปกติของบริษัทนะครับ ส่วนต้นทุน Overhead SG&A นะครับ ถ้าดูในปี 09 เนี่ยจะเฉลี่ยที่ประมาณ 10% ค่อนข้างนิ่งนะครับ ในปีที่แล้วแล้วก็ต้นปีนี้ที่แกว่งไปแกว่งมาสูงมากเพราะว่า เป็น ช่วงที่ยอดขายของเราเนี่ย เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะในแต่ละไตรมาสนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงช่วงต้นปีนี้งานในมือเราถือว่ายังมีอยู่น้อย ทำให้รายได้เนี่ยแต่ละไตรมาสเนี่ยเปลี่ยนแปลงมากเวลามีงานใหม่เข้ามา ก็จะมีรายได้มากขึ้น ฉากต่อไปจะเป็นการเปรียบเทียบ เฉพาะบริษัทก่อสร้างที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ว่า ถ้าสมมติว่าบริษัทก่อสร้างในตลาดหลักทรัพย์ทั้งหมดเป็น 100% อย่างที่ทุกท่านทราบกันดี อิตาเลียนไทยก็ใหญ่ที่สุดนะครับเป็นสัดส่วนของยอดขายอยู่ที่ประมาณ 46% ส่วนของ NAWARAT เนี่ยอยู่ที่ 4% นะครับ เท่าๆกับคริสเตียนี่นะครับ
ต่อไปนะคะ งานในมือนะคะงานในมือถ้าท่านดูจากชาร์ตนะคะจะเห็นว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี 2004 ถึง 2010 เนี่ยเราจะมีงานใหม่เข้ามาเนี่ยประมาณปีละ 4,000 ล้านบาทนะคะ ดังนั้นก็เป้าหมายของเราในปีนี้ก็จะประมาณ 4,000 ล้านบาทเช่นกันนะคะ ส่วน ในชาร์ตต่อไปนะคะ ในปี 2011 ปีนี้นะคะ งานใหม่ที่เข้ามาณตอนนี้เนี่ยก็คือประมาณเกือบๆ600 ล้านซึ่งขณะนี้ก็ ใกล้ครึ่งปีแล้วนะคะก็ยังต่ำกว่าเป้าครึ่งปีก็คือจะต้อง 2,000 ล้านบาทใช่ไหมคะ แต่ว่า งานที่เรา ยังประมูลแล้วก็ยังมีการรอผลอยู่เนี่ย ยังมีเข้ามาประกวดราคาในครึ่งหลังเนี่ยยังมีมูลค่ามากอยู่นะคะ ตอนนี้งานที่เราจะคาดหวังไว้ในการเสนอราคาและก็อยู่ระหว่างการต่อรองราคาเนี่ยมีทั้งสิ้นประมาณ 12,000 ล้านบาทนะคะ คาดว่าเราคง 4,000 ล้านบาทเนี่ยก็คือน่าจะได้นะคะอย่างยกตัวอย่างเช่นตอนนี้มีโครงการของ GMS เป็นโครงการของกรมทางหลวงระหว่างประเทศนะคะมูลค่าประมาณ 4,000 ล้านบาทตัวนี้ก็ จะมีการประกวดราคาในเดือนหน้านี้แล้วนะคะ ส่วน สัดส่วนของ โครงการใหม่ๆ ในชาร์ตต่อไปนะคะ เป็นงานโยธา 30% นะคะ แล้วก็งานโครงสร้างอีก 70% นะคะ ส่วนของในภาครัฐและภาคเอกชนแบ่งเป็นสัดส่วนทางรัฐบาลเนี่ย 39% นะคะส่วนงานเอกชน 61% ค่ะ ประเภทของงานค่ะประเภทของงานนี้เป็นงานทางด้านทางงานทางทะเลนะคะทาง Marine Work ประมาณ 30% แล้วก็เป็นงาน Industrial 61% แล้วก็เป็นงานอาคาร Building อีก 9% นะคะ
ถ้ามาดู backlog ของเรานะครับ สีเขียว คืองานในมือ ที่เราเซ็นสัญญากับลูกค้าแล้วครับ สีชมพู เป็นงานในมือที่เรา อาจจะประมูลชนะแล้วหรือว่ามี ข้อตกลงกับลูกค้าในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงนามในสัญญากัน นะครับ จะเห็นได้ว่าณปัจจุบันนี้งานในมือของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ 13,000 ล้าน เอกสารที่แจกให้จะมีตารางที่เป็น แบ็คล็อกของเราทั้งหมดนะครับ ประมาณ 13,000 ล้าน ซึ่งก็ ส่วนหนึ่งในนั้นเป็นงาน ขุดขนดินที่เหมืองแม่เมาะ มีมูลค่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 7,000 ล้าน นะครับ งานนี้เนี่ยงาน 7,000 ล้านเนี่ยใช้เวลาเหลือเวลาทำอีก7ปี ก็คือปีละ 1,000 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดู backlog กันเนี่ยดู 13,000 ล้าน เทียบกับรายได้ต่อปีของเราประมาณ 4,000 ล้าน ฟังดูเหมือนเยอะนะครับแต่จะขออนุญาตชี้แจงว่า มันไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่า 7,000 ล้านก้อนใหญ่ในนั้นใน 13,000 เนี่ย ทยอยรับรู้ อีก7ปี เพราะฉะนั้น backlog ที่เหมือนมีจริงๆเนี่ย คือตัว 6,000 ล้าน นะครับตัว 7,000 ล้านนั้นเป็นถ้านับเป็น backlog เทียบเท่ากับงานอื่นๆน่าจะนับแค่1,000 เดียว เพราะว่า มันได้ปีละ1,000ครับงั้นงานในมือเรามีอยู่ 6,000 ล้านรายได้ต่อปีเรา 4,000 ล้าน ในมุมมองของเราถือว่ายังน้อยอยู่ ครับเราคิดว่า backlog ที่เหมาะสมควรจะมีประมาณ2เท่า ของงานที่เราสามารถ ผลิตได้ ในแต่ละปีนะครับตอนนี้ก็ อย่างที่เห็นในฉากงานใหม่เนี่ย เป้าหมายของเราอยู่ที่ 4,000 ล้านนะครับ นี่ครึ่งปีละเราควรจะต้องได้ 2,000 ล้าน ตอนนี้เพิ่งได้มาประมาณ
600ค่ะ
600ก็ถือว่าปีนี้ครึ่งปีแรกเนี่ยงานที่ได้รับเข้ามาใหม่เนี่ยต่ำกว่าเป้าอยู่ ค่อนข้างเยอะ นะครับแต่เราก็ยังยืนยันว่า เรายังมั่นใจว่า เป้างานใหม่ที่เรากะไว้ว่า 4,000 ล้านเนี่ย ยังมีโอกาสที่จะทำได้ค่อนข้างสูงเพราะว่าที่ ประมูลได้แค่ 6,000 ล้านเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าประมูลงานไม่ได้ซะทีเดียวมันมีงานหลายๆงานที่เราประมูลแล้ว เขายังไม่ประกาศผลแล้วก็ที่เรายังรอผลอยู่ก็มีโอกาสที่จะทำได้นะครับ งานในมือของเราเนี่ยถ้าดูประเภทของงานเนี่ยเป็นงาน โยธา 97% คือหลักๆก็คืองานขุดค้นดิน